สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Holy Words ประจำวันพุธที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบห้า กันอีกครั้งนะครับ ท่านรู้หรือไม่ว่าการบัพติศมาในน้ำเป็นการเฉลิมฉลองการบังเกิดใหม่แล้วในวิญญาณ ผ่านทางความเชื่อในพระเยซูคริสต์ การบัพติศมาในน้ำเป็นการเฉลิมฉลองและสัญลักษณ์ของการที่เราได้เข้าร่วมกับพระเยซูคริสต์ในการถูกตรึงตายบนกางเขน ฝังและได้เป็นขึ้นจากความตาย ได้บังเกิดใหม่กับพระเยซูคริสต์แล้ว ในพระธรรมโรมบทที่ หก ข้อที่ สามถึงห้า ได้บอกว่า ท่านไม่รู้หรือว่าเราทั้งปวงที่เชื่อพระเยซู ก็ได้รับบัพติศมาโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้า ถูกนำเข้าไปเป็นหนึ่งเดียวกันกับพระเยซูคริสต์ ก็ได้เข้าส่วนร่วมในความตายของพระองค์ที่ไม้กางเขนในการบัพติศมานั้น ดังนั้นเราจึงได้ถูกฝังไว้กับพระองค์ โดยการได้บัพติศมาเข้าส่วนร่วมในความตาย เพื่อว่าเราเองก็จะได้มีชีวิตใหม่ บังเกิดใหม่ เช่นเดียวกับที่พระเจ้าได้ทรงให้พระคริสต์เป็นขึ้นจากตาย บังเกิดใหม่ โดยฤทธิ์อำนาจแห่งพระวิญญาณ และพระเกียรติสิริของพระบิดา ฉะนั้นถ้าเราได้มีส่วนร่วมเป็นหนึ่งเดียวกันกับพระองค์ในการตาย แน่นอนเราจะมีส่วนร่วมเป็นหนึ่งเดียวกันกับพระองค์ในการเป็นขึ้นจากตายบังเกิดใหม่ด้วย แต่การบัพติศมาในน้ำเองไม่ได้เป็นสิ่งที่ช่วยให้เราได้รับความรอด การรอดเกิดขึ้นเมื่อเราวางใจในพระเยซูคริสต์และสิ่งที่พระองค์ได้ทำเพื่อเรา ในพระธรรมเอเฟซัสบทที่สองข้อที่ แปดถึงเก้า ได้บอกว่า เพราะโดยพระคุณความเมตตาและความโปรดปรานของพระเจ้าที่ได้นำท่านเข้ามาอยู่ในพระคริสต์ ท่านทั้งหลายจึงได้รับความรอดพ้นจากการถูกตัดสินลงโทษเนื่องจากบาป และได้รับชีวิตนิรันดร์ผ่านทางความเชื่อ ความรอดนี้ไม่ได้เป็นผลจากการพยายามทำด้วยตัวท่านเอง แต่เป็นพระคุณของพระเจ้าที่ได้ประทานให้ ไม่ใช่ความรอดโดยการประพฤติ หรือความพยายามที่จะรักษาบทบัญญัติของพระเจ้า เพื่อจะไม่มีใครโอ้อวดและแอบอ้างความดีของตัวเองในความรอดของตนได้ ในพระคัมภีร์มีตัวอย่างของผู้ที่ได้รับพระวิญญาณบริสุทธิ์ก่อนที่จะได้รับบัพติศมาในน้ำ เช่นในกรณีของโครเนลิอัสและครอบครัวของเขา ซึ่งแสดงให้เห็นว่าการบัพติศมาในน้ำเป็นการแสดงออกถึงสิ่งที่เกิดขึ้นภายในก่อนแล้ว ในพระธรรมกิจการบทที่ สิบ ข้อที่ สี่สิบสี่ถึงสี่สิบแปด ได้บอกว่า ขณะที่เปโตรกำลังประกาศข่าวดีของพระเยซูคริสต์นี้อยู่ พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็เสด็จลงมาบนทุกคนที่ได้ฟังคำประกาศนั้น พวกผู้เชื่อที่เข้าสุนัต ผู้เชื่อชาวยิวซึ่งมาด้วยกับเปโตรต่างประหลาดใจที่ของประทานของพระวิญญาณบริสุทธิ์ได้ถูกประทานให้แม้แต่แก่คนต่างชาติ เพราะพวกเขาได้ยินคนเหล่านั้นพูดภาษาต่างชาติอื่นๆและสรรเสริญพระเจ้า แล้วเปโตรกล่าวว่า มีใครบ้างที่จะขัดขวางไม่ให้คนเหล่านี้รับบัพติศมาด้วยน้ำได้ เพราะพวกเขาได้รับพระวิญญาณบริสุทธิ์เช่นเดียวกับพวกเรา ดังนั้นเปโตรจึงสั่งให้พวกเขารับบัพติศมาในน้ำในพระนามของพระเยซูคริสต์ หลังจากนั้นพวกเขาขอให้เปโตรอยู่กับพวกเขาอีกสองสามวัน พระวิญญาณบริสุทธิ์เสด็จลงมาบนคนต่างชาติ บัพติศมาพวกเขาในวิญญาณก่อนที่พวกเขาจะได้รับบัพติศมาด้วยน้ำ แสดงให้เห็นว่าการรับพระวิญญาณบริสุทธิ์และความรอดจากบาป การบังเกิดใหม่ไม่ได้ขึ้นอยู่กับพิธีบัพติศมาในน้ำ แต่บัพติศมาในน้ำเป็นเพียงการแสดงออกภายนอกของความเชื่อ และการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นภายในใจของผู้เชื่อแล้วต่างหาก ดังนั้นการบัพติศมาในน้ำจึงเป็นการเฉลิมฉลองสิ่งที่พระเจ้าได้ทำในชีวิตของเราแล้ว และเป็นการแสดงออกถึงความเชื่อของเราในพระคริสต์ พระเจ้าอวยพรครับ อาเมน